เราจะมาคุยกันเรื่องหัวใจวายครับ7สัญญาณอันตรายที่จะบ่งบอกว่าท่านน่าจะมีภาวะหัวใจวายครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องหัวใจวายครับ7สัญญาณอันตรายที่จะบ่งบอกว่าท่านน่าจะมีภาวะหัวใจวายครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขอแนะนำให้กระโดดข้ามไปดูที่3นาทีหลังก่อนนะครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ท่านมีเวลาท่านค่อยย้อนกลับมาดูกลับมาลงรายละเอียดกันครับเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ค่อนข้างมีความสำคัญและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงส่วนท่านที่มีเวลาและพร้อมแล้วครับเราไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเรื่องของหัวใจวายเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจะไกลตัวมันก็ไม่ไกลจะใกล้ตัวมันก็ไม่ใกล้เวลามันเป็นปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเลยครับอะไรที่เกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยเวลามันเป็นปุ๊บมันฉับพลันมันรวดเร็วแล้วมันอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสังเกตก่อนว่าไอ้แบบนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นหัวใจวายนะอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ภาวะหัวใจวายนะก็จะทำให้เรามีชีวิตรอดนะครับจากโรคตัวนี้นะครับสำหรับภาวะหัวใจวายแล้วนั้นเนี่ยมีสัญญาณอันตรายอยู่หลายอย่างเลยครับและมี7อย่างใหญ่ๆดังนี้ก็คือครับอันดับแรกครับเมื่อท่านมีความรู้สึกอ่อนเพลียผิดปกติครับการอ่อนเพลียผิดปกติจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบอาการทั่วๆไปอะนะซึ่งแบบเฮ้ยมันใครมันก็เป็นแต่ว่าอาการอ่อนเพลียแบบผิดปกตินี้เนี่ยถ้าสำหรับภาวะหัวใจวายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นพรุ่งนี้ไม่เป็นมะรืนนี้เป็นวันนี้ทะเลาะกับแฟนแล้วเป็นวันนั้นเครียดแล้วเป็นวันนี้สบายดีไม่เป็นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันจะต้องอ่อนเพลียติดต่อกันยาวนานหลายวันบางคน3วัน5วัน7วัน1เดือนและอาการเนี่ยมันจะแย่ลงเรื่อยๆทีละนิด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 อาการอ่อนเพลียเนี่ยมันเกิดจากการระบบไหลเวียนโลหิตเราไม่ดีนะครับเนื่องจากภาวะหัวใจเนี่ยบีบตัวได้ไม่ดีเนื่องจากหัวใจมันเริ่มแย่มันเริ่มหมดแรงแล้วเมื่อหัวใจเริ่มแย่เริ่มหมดแรงการบีบเลือดก็แย่ลงการส่งต่อออกซิเจนไปส่วนต่างๆของร่างกายก็แย่ลงทำให้เราเกิดภาวะอ่อนเพลียเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อน้อยลงนะครับสมองก็วิงเวียนกล้ามเนื้อก็อ่อนล้านะครับกระสับกระส่ายออกซิเจนน้อยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังต้องลองดูครับถ้าท่านใดมีอาการอ่อนเพลียแย่ลงมาตลอดเลยเหนื่อยนะครับนอนก็ไม่ค่อยหลับหลับตื่นตื่นทุกวันมันแย่ลงเรื่อยๆอย่างนี้ให้รีบพบแพทย์ครับ มาดูกันที่อาการชนิดที่2ครับที่น่าจะสงสัยว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายก็คืออาการเจ็บจุกแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงด้วยเจ็บนิดๆหน่อยๆนี่อย่าไปซีเรียสครับมีกันได้และอาการจุกเจ็บแน่นหน้าอกที่บ่งบอกภาวะโรคหัวใจหรือหัวใจวายนี้เนี่ยจะเป็นการเจ็บแน่นหน้าอกแบบเหมือนมีอะไรมากดทับ ถ้าเจ็บแป๊บๆเหมือนไฟช็อตอะไรแบบนี้ไม่ค่อยใช่ ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นนะครับแต่ไม่ค่อยใช่10เนี่ย10คนเนี่ย9คนจะเจ็บเหมือนมีอะไรมานั่งทับหน้าอกนะครับถ้าเกิดแบบสมมุติให้เวอร์ๆก็เหมือนมีช้างมาเหยียบหน้าอกอ่ะเอาว่าเป็นคนน้ำหนัก100กิโลมาทับหน้าอกท่านอาการปวดมันจะประมาณนั้นอารมณ์แบบนั้นแบบนี้จะบ่งบอกถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากๆมากๆเข้านะครับเป็นปริมาณมากเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้ตามมานะครับหรือบางครั้งเนี่ยไม่ทันเกิดภาวะหัวใจวายก็อาจจะเสียชีวิตจากหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจทำงานแย่ลงแบบกระทันหันได้เลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังลองดูครับว่าเฮ้ยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้เราเป็นอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นให้รีบไปโรงพยาบาลครับมาต่อกันที่สัญญาณอันตรายข้อที่3ครับก็คือท่านมีการหายใจถี่ขึ้นผิดปกติแบบไหนเรียกว่าถี่ขึ้นโดยปกติเราหายใจเข้าออกเนี่ยนะครับนาทีนึงเนี่ยประมาณ 12-15 ครั้งบางคนอาจจะหายใจเร็วกว่านั้นอาจจะ 17-18 ครั้งอันนี้ไม่ว่ากันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านหายใจมากกว่า 20 ครั้งต่อ 1 นาทีเนี่ยก็คือหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกเนี่ยมากกว่า 20 ครั้งต่อ 1 นาทีเนี่ยเอ้ยมันน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วมันเหมือนคนหอบคนเหนื่อยนะครับซึ่งถ้าแพทย์ท่านเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเนี่ยนะครับให้สงสัยว่าอาจจะมีภาวะหัวใจวายได้เพราะอะไรครับเมื่อหัวใจวายเนี่ยร่างกายเราสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้แย่ก็จะเกิดภาวะขาดออกซิเจนนะครับเมื่อภาวะขาดออกซิเจนเกิดขึ้นร่างกายก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเอาออกซิเจนเข้ามาในร่างกายเยอะๆแล้วทำยังไงก็คือจะต้องหายใจเอาออกซิเจนจากภายนอกจากอากาศเข้ามาในร่างกายของเรา หายใจเร็วเท่าเดิมออกซิเจนได้ไม่พอต้องหายใจเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกเรื่อยๆออกซิเจนถึงจะเพียงพอแบบนี้แหละครับก็จะเป็นอาการที่บ่งบอกว่าท่านอาจจะมีภาวะหัวใจวายหรือหัวใจทำงานได้ไม่ดีซ่อนอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังและนี่ก็คือข้อที่3ครับมาต่อกันที่สัญญาณข้อที่4ครับก็คือมีความอึดอัดหรือแน่นบริเวณคอล้าวไปขากรรไกรชาปวดแบบนี้พบได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ยแสดงถึงอาการ ของหัวใจขาดเลือดได้แต่มักพบในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากกว่า โรคธรรมดาไม่ค่อยพบนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีปัญหาทางเรื่องของระบบเส้นประสาทการส่งสัญญาณประสาทแทนที่จะปวดหน้าอกตรงหัวใจไปปวดตรงคอไปปวดตรงกรามแทนนะครับทำให้เราบางทีเนี่ยเรานึกว่าเฮ้ยเราปวดฟันหรือเปล่าเราเป็นอะไรที่คอหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราเป็นโรคหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นในผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่เป็นเบาหวานมายาวนานนะครับการตรวจหัวใจประจำปีการเดินสายพานการ เอ็กซเรย์หัวใจบางทีอาจจะจำเป็นนะครับเพราะว่าตรวจดูอาการยากเหลือเกินนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีอาการอย่างที่ผมบอกคือจุกแน่นคอ บางทีล้าวไปขากรรไกรชาหนึบเลยนะครับให้สงสัยว่าเฮ้ยมันมีโรคหัวใจแทรกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็มีอาการแบบนี้เลยซึ่งทำให้เสียชีวิตได้โดยง่ายเลยนะครับก็อันตรายระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ต่อมาครับสัญญาณอันที่5ก็คือมีอาการเหงื่อออกมากผิดปกติรวมทั้งมีอาการวิงเวียนเวียนศีรษะครับอาการแบบนี้เนี่ยก็เกิดจากหัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับหัวใจวายหรือหัวใจขาดเลือด เลือดมาเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะครับเราก็จะมีอาการวิงเวียนหน้ามืดเวียนหัวนะครับซึ่งอาการวิงเวียนหน้ามืดเวียนหัวเนี่ย ก็จะทำให้เรามีอาการใจสั่นเริ่มด้วยบางทีก็เกิดเหงื่อออกเหงื่อมือเท้าเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตเลยบางทีเนี่ยเราหอบนะเหนื่อยหายใจเร็วผิดปกตินะครับมีเวียนศีรษะนะครับอ่อนเพลียมีเหงื่อออกมากมือไม้เย็นตามตัวแบบนี้อาจจะเป็นภาวะที่เตือนว่าท่านอาจจะมีภาวะหัวใจวายต้องรีบพบแพทย์โดยเร่งด่วนครับ มาต่อกันที่สัญญาณข้อที่6ครับก็คือภาวะการนอนราบไม่ได้ครับการนอนราบไม่ได้เนี่ยเกิดจากมีภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเองน้ำท่วมปอดในภาวะหัวใจวายเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับโดยส่วนใหญ่จะเริ่มจากนะครับนอนราบไม่ได้นะครับนอนราบไม่ได้เพียงเล็กน้อยนะครับก็ตอนแรกก็อาจจะต้องนอนหมอนสูงสัก1ใบและ2ใบ1ใบปกติเนาะ2ใบ พอเป็นเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอาจจะต้อง3ใบ หลังจากนั้นต้องนั่ง นอนไม่ได้นะครับบางคนต้องโค้งตัวมาข้างหน้าเลยนะครับเอาเก้าอี้มาวางแล้วก็นอนทำท่าอย่างนี้ซึ่งทุกข์ทรมานมากอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกว่าน่าจะมีภาวะหัวใจวายหรือภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเองครับและบางครั้งนะครับในคนไข้กลุ่มนี้อาจจะพบว่ามีเสมหะหรือน้ำลายเนี่ยเป็นฟองนะครับออกมาสีชมพูเลยนะครับซึ่งก็บ่งบอกว่าน่าจะมีภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเองครับมาต่อกันที่สัญญาณข้อที่7ครับข้อสุดท้ายของเราก็คือมีอาการแขนขาบวมน้ำนั่นเองครับแขนขาบวมน้ำก็เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยขับน้ำออกไม่ได้จากระบบไหลเวียนมีปัญหานะครับซึ่งเป็นอาการอย่างหนึ่งที่เราพบได้ในผู้ป่วยหัวใจวายนะครับและอาจจะพบได้ในหลายๆโรคเช่นโรคไตวายเรื้อรังที่ไม่สามารถที่จะขับน้ำออกทางปัสสาวะได้นะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะวนเวียนวนเวียนคือมีหลายโรค มาซ้ำเติมกันยิ่งทำให้อาการแย่ขึ้นไปใหญ่คราวนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าเราแขนขาหรือตัวบวมนะครับเอาง่ายๆแล้วกันครับก็คือนำเอานิ้วของท่านเนี่ยนะครับกดไปที่หน้าแข้งนะครับกดไปให้ชนกระดูกหน้าแข้งนะครับดูกดค้างไว้สัก 10-15 วินาทีแล้วปล่อยนิ้วออกมาถ้าเนื้อของท่านเนี่ยไม่เด้งคืนและเห็นเป็นรอยบุ๋มเนี่ย แล้วใช้เวลานานมากอาจจะเป็นนาทีอาจจะเป็นแบบ 20-30 วินาทีอย่างเงี้ยกว่าจะคืนกลับมาเนี่ยให้สงสัยว่ามีภาวะน้ำเกินพอสมควรเลยต้องรีบพบแพทย์โดยเร่งด่วนนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะครับก็คือภาวะมีน้ำเกินนะครับซึ่งแสดงออกทางแขนขาของเรานั่นเองครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ7สัญญาณอันตรายที่อาจจะทำให้ท่านหัวใจวายนะครับสัญญาณนี้จะบ่งบอกว่าเฮ้ย ท่านน่าจะมีภาวะหัวใจวายแล้วเนี่ยหรือว่ามีภาวะอันตรายต่อหัวใจถ้ารีบไปโรงพยาบาลรีบรักษาทันท่วงทีเราก็อาจจะมีชีวิตรอดได้นะครับโอเคครับสำหรับข้อแรกก็คืออ่อนเพลียผิดปกตินะครับการอ่อนเพลียแบบนี้ไม่ใช่อ่อนเพลียแบบวันนี้อ่อนเพลียพรุ่งนี้ไม่อ่อนเพลียมะรืนนี้ อารมณ์ดีก็ไม่อ่อนเพลียอีกวันนึงทะเลาะกับใครเครียดอ่อนเพลียอย่างนี้ไม่นับนะครับการอ่อนเพลียของโรคหัวใจเนี่ยจะต้องอ่อนเพลียทุกๆวันติดต่อกันอาจจะเป็น3วัน5วัน7วันเนื่องจากการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเราแย่ลงนะครับระบบไหลเวียนโลหิตเราแย่ลงจากหัวใจเราไม่ค่อยดีเนี่ยแหละครับนะครับก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าใครมีอาการแบบนี้นะครับควรรีบพบแพทย์ครับอาการอย่างที่2ครับมีอาการจุกแน่นบริเวณหน้าอกอาการแบบนี้มักบ่งบอกถึงผู้ป่วยที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอาการจุกแน่นแบบนี้มักจะเกิด ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับแล้วก็มีอาการปวดรุนแรงซึ่งอาการปวดเนี่ยจะเป็นอาการปวดแบบเหมือนมีอะไรจุกแน่นเหมือนมีคนมานั่งทับคนน้ำหนัก100กิโลมานั่งทับอกเราอาการปวดจะเป็นแบบนี้ถ้าอาการปวดเหมือนมีดบาดแป๊บๆเหมือนไฟช็อตแบบนี้ไม่ค่อยเหมือนนะครับถ้าใครมีอาการอย่างที่ผมว่าให้รีบไปพบแพทย์โดยเร่งด่วนนะครับ ต่อมาครับอาการอย่างที่3ครับก็คือหายใจถี่นะครับหายใจถี่หายใจเร็วนะครับโดยปกติเราหายใจ 12-15 ครั้งต่อนาทีนะครับมากกว่านั้นได้นิดหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่หายใจเกิน 20 ครั้งต่อนาทีให้ดูแล้วว่าท่าน น่าจะมีอาการหอบเหนื่อยการหอบเหนื่อยก็คืออาการที่เราต้องการออกซิเจนเข้าไปในร่างกายทำไมเราต้องการออกซิเจนเพราะว่าในบางครั้งเราขาดออกซิเจนจากกล้ามเนื้อหัวใจเราทำงานได้ไม่ดีหัวใจมีภาวะหัวใจวายแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ไม่ดีแบบนี้เราจึงต้องเอาออกซิเจนจากภายนอกเข้าไปจึงทำให้เกิดภาวะหอบเหนื่อยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่4ครับมีอาการอึดอัดบริเวณคอหรือขากรรไกรนะครับอาการนี้เป็นอาการพิเศษโดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับเป็นอาการของโรคหัวใจขาดเลือดแบบพิเศษนั่นเองคือผู้ป่วยเบาหวานมักจะมีเส้นประสาทมีปัญหานะครับเส้นประสาทส่งสัญญาณส่งความรู้สึกรับความรู้สึกมีปัญหาอาการปวดที่แทนจะปวดที่หน้าอกหรือที่หัวใจมันกลายไปปวดที่คอปวดที่ขากรรไกรแทนเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเป็นโรคเบาหวานและมีอาการดังนี้ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ มาต่อกันที่ข้อที่5ครับหรือสัญญาณอันที่5ก็คือมีอาการเหงื่อออกมากผิดปกติและมีอาการวิงเวียนเวียนศีรษะครับ บางครั้งเนี่ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในภาวะผู้ป่วยหัวใจวายเนี่ยค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับก็จะทำให้เกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดเวียนศีรษะอ่อนเพลียหรือบางครั้งเนี่ยอาการวิงเวียนหน้ามืดเนี่ยก็จะทำให้เราเหงื่อออกใจสั่นนะครับทุกอย่างเป็นรวมกันหลายๆอย่างถ้าท่านมีอาการดังนี้ให้สงสัยว่าอาจจะมีภาวะหัวใจวายครับต่อกันที่ข้อที่6ครับมีภาวะนอนราบไม่ได้ครับอาการนอนราบไม่ได้ในผู้ป่วยหัวใจวายเนี่ยก็มักจะเกิดจากภาวะน้ำท่วมปอดร่างกายไม่สามารถขับน้ำส่วนเกินออกไปได้จากภาวะหัวใจวายนะครับน้ำที่ท่วมปอดเนี่ยก็จะทำให้เรานอนราบได้ค่อนข้างลำบากเมื่อไหร่เรานอนราบเราจะไอเราจะหอบเราจะเหนื่อยบางครั้งเราจะไอออกมาเป็นเสมหะที่เป็นฟองเยอะมากเลยเป็นสีชมพูนะครับนอนหลับลำบากมากในช่วงแรกการนอนหมอน2ใบ3ใบอาจจะช่วยได้ พอเป็นมากๆต้องนั่งนอนไม่ได้นะครับพอเป็นสุดๆเนี่ยจะต้องโค้งตัวก้มไปข้างหน้าเลยถึงจะนอนได้แบบนี้ให้สงสัยเลยครับว่าน่าจะมีภาวะหัวใจวายอยู่และให้รีบพบแพทย์โดยเร่งด่วนครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับข้อที่7ก็มีภาวะแขนขาบวมนั่นเองครับแขนขาบวมก็เกิดจากภาวะการขาดน้ำการขับน้ำไม่ได้นะครับในผู้ป่วยมีภาวะหัวใจวายนั่นเองครับจริงๆแล้วแขนขาบวมยังพบได้ในหลายๆโรคเช่นโรคไตวายเรื้อรังเป็นต้นที่ไม่สามารถที่จะปัสสาวะหรือขับน้ำออกมาได้นะครับ ดังนั้นแล้วคงต้องดูหลายๆอย่างปนกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีแขนขาบวมซึ่งสังเกตได้จากให้ท่านลองเอานิ้วกดไปที่หน้าแข้งของท่านค้างไว้สัก10วินาทีถ้าเกิดมันมีรอยบุ๋มแล้วมันไม่เด้งกลับมาภายในสัก10ถึง20วินาทีเนี่ยให้ท่านสงสัยแล้วว่าท่านน่าจะมีภาวะตัวบวมแบบเยอะเลยให้รีบไปพบแพทย์โดยเร่งด่วนครับและนี่ก็คือ7สัญญาณอันตรายของโรคหัวใจวายครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ